เอส ทู เอช Store เสื้อยืดลิเวอร์พูลสุดเท่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลมีมากมายหลายแบบและสไตล์ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็เท่ เริ่มต้นเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น สาวกหงส์แดงไม่ควรพลาด สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิปเลยค่ะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กาลกันนะลิเวอร์พูลเลื่อนแผนปิดดีลหนึ่งแข้งให้เร็วขึ้น ปิดดีลในเดือนมกราคมนี้เลย จิมมี่กาลเกอร์นะครับอดีตปราการหลังคนเก่งของลิเวอร์พูลระบุหงส์แดงควรที่จะเลื่อนแผนมาปิดดีลกับไดโยอุเปเมกาโนเป็นภายในวันที่หนึ่งมกราคมนี้เลยหลังจากที่เดิมทีเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจตัวเขาและคิดว่าจะดึงเข้ามาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีหน้า จิมมี่กาลเกอร์นะครับอดีตยอดปราการหลังของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความเชื่อด้วยว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของตนควรที่จะดึงไดโยอุเปเมกาโนกองหลังของอาบาเลซิกมาร่วมทีมให้ได้เร็วขึ้นโดยควรที่จะทำให้อีกฝ่ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่วันแรกของตลาดการซื้อขายนักเตะรอบสองช่วงเดือนมกราคมนี้เลย ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเจอกับปัญหาใหญ่ในตำแหน่งแผงกองหลังหลังจากที่เวอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กคนเก่งมีอาการเอ็นไขว้หน้าข้อหัวเข่าฉีกจนต้องพักเป็นระยะเวลานานและอาจจะต้องถึงขั้นหมดสิทธิ์ลงเล่นไปตลอดทั้งซีซั่น ทำให้ในตอนนี้เซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาติที่พอมีประสบการณ์สูงกับการเล่นในระดับทีมชุดใหญ่ของพวกเขานั้นเหลือเพียงแค่โจโกเมสกับเจโอมาติปเท่านั้น สำหรับอุปาเมกาโนนั้นนะครับทำผลงานได้ดีมากๆกับอาบาเลซิกจนทำให้หลายทีมสนใจที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทัพอย่างเช่นลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต้น ซึ่งแม้เจ้าตัวนะครับเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมยาวไปถึงหนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาบาเลซิกจะยอมขายเขาเมื่อถึงซัมเมอร์ปีหน้าอยู่ดี กาเลเกอร์เปิดเผยว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเดิมทีลิเวอร์พูลต้องทุ่มเทเต็มที่กับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ตอนนี้ไม่ว่าเดิมทีเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าของพวกเขาจะเป็นใครนะพวกเขาก็ต้องเลื่อนมาทำให้เสร็จสิ้นภายในวันที่หนึ่งมกราคมนี้เลยพวกเขาห้ามรอไปปิดดีลตอนจบในเดือนมกราคมด้วยพวกเขาไม่ควรที่จะเสียเวลามากเกินไปในการเจรจากับสโมสรอื่น ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงไดโยอุปาเมกาโนซึ่งเป็นกองหลังวัยหนุ่มของอาบาเลซิกผมไม่รู้ว่าเขามีประวัติที่ดูดีเหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดค์หรือเปล่าและที่จริงเขาก็อาจไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศเท่าไหร่ ด้วยจากการสูงเพียงแค่หกฟุตหนึ่งนิ้วหรือหกฟุตสองนิ้วแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมแล้วแล้วก็พวกเขาก็ควรที่จะต้องเลื่อนแผนการซื้อตัวให้เร็วขึ้นพวกเขาควรที่จะต้องยอมเสียเงินเพิ่มแล้วปิดดีลให้ได้ในวันที่หนึ่งมกราคม ซึ่งกว่าถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลต้องลงเล่นในเกมลีก สิบเอ็ด นัด โดยที่ไม่มีเวอร์กิล ฟานไดค์คอยช่วยไปด้วย สิ่งหนึ่งที่ควรพูดถึงเกี่ยวกับเวอร์กิล ฟานไดค์นั่นก็คือ ยี่สิบสาม เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลพวกเขาเก็บคลีนชีทได้เพียง ห้า นัด และฟานไดค์ก็ลงเล่นทั้ง ยี่สิบสาม นัดที่ว่า ดังนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าต่อให้ฟานไดค์ลงเล่นได้ทุกนัดแล้วมันจะเสร็จสมบูรณ์แบบ เราจะได้เห็นกันพวกเขาเคยเสีย เจ็ด ลูกในเกมอาร์เซนอลและยังมีเกมที่เจอกับลีดอีกที่ลิเวอร์พูลเสียไปถึง สาม ประตู แต่ผมคิดว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทัพครั้งยิ่งใหญ่อยู่ดีนะฮะ วิเคราะห์ความเป็นไปของลิเวอร์พูลหลังการขาดหายไปของเวอร์กิล ฟานไดค์ เป็นที่ยืนยันโดยเจ้าตัวแล้วนะครับว่าเวอร์กิล ฟานไดค์ปราการหลังคนเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าหลังถูกจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าอัดในเกมการแข่งขันในศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงอาการบาดเจ็บละเอียดแต่ก็คาดการณ์กันว่าฟานไดค์มีปัญหาที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ เอ ซี แอล โดยมีความเป็นไปได้สูงที่เซนเตอร์แบ็กชาวฮอลแลนด์อาจจะถึงขั้นต้องปิดเทอมฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งเลือกเซนเตอร์แบ็กของหงส์แดง หากกวาดไล่สายตากำลังดูในตำแหน่งเดียวกันนะครับของเรดแมชชีนในเวลานี้พวกเขาก็ยังมีโจโกเมสกับโจเอลมาติฟปราการหลังธรรมชาติในทีมชุดใหญ่ที่จะสามารถทดแทนการขาดหายไปของเวอร์กิล ฟานไดค์ได้ในทันทีนอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปก็ยังมีฟาบินโยกองกลางทีมชาติบราซิเลียนที่สามารถถอยลงมาประจำการในพื้นที่ดังกล่าวได้เช่นเดียวกันอย่างที่นายใหญ่หงแดงเคยใช้มิดฟิลด์รายนี้มาแล้วในแดนหลัง ขณะที่ทีมชุดเยาวชนของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยดันแข้งอย่างเชฟฟานเดเบิร์กในวัย สิบแปด ปีนายทาเนียลฟิลิป ยี่สิบสาม ปี เบลลี่คูเมติโอ ในวัย สิบเจ็ด ปีรวมถึงลิสวิลเลียมในวัย สิบเก้า ปีแม้โกเมสกับโจเอลมาติฟจะคุ้นเคยกับหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างดีแต่ทั้งสองรายถ้าหากมีการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งจนไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอไว้ได้ขณะที่ตัวเลือกสำรองก็เคยมีตัวอย่างเดยันโรเรนก็ได้บอกลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ความสำคัญของเวอร์กิล ฟานไดค์กับลิเวอร์พูล ให้หลังจากการย้ายจากเซาแธมป์ตันสู่ลิเวอร์พูลโดยสถิติประกันหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ณตอนนั้นเวอร์กิล ฟานไดค์ก็กลายเป็นคีย์แมนในถิ่นแอนฟิลด์ได้ในทันที โดยการขันแนวรับของหงส์แดงให้กลายเป็นเต้ยในวงการลูกหนังยุโรป หนึ่งสถิติที่สามารถเทียบเคียงได้ชัดเจนก็คือพลพรรคเรดแมชชีนที่เคยเสียประตู หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูในศึกพรีเมียร์ลีก เก้าสิบหก เกมนะฮะก่อนหน้าที่ฟานไดค์จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ให้หลังจากนั้นพวกเขาเสียไปเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด ประตูในอีก เก้าสิบหก นัดถัดมาซึ่ง สี่สิบสาม เกมในนั้นนั้นเป็นการรักษาคลีนชีทได้สำเร็จซึ่งสถิติมหัศจรรย์ก็คือเจ้าตัวยังมีสถิติไม่เคยถูกคู่แข่งคนใดเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้เลย ห้าสิบ เกมติดต่อกันตั้งแต่เดือนมีนาคมในปี สองพันสิบแปด ฟานไดค์ยังกลายเป็นอาวุธลับของหงส์แดงในการโจมตีทางอากาศเมื่อเขาโหม่งพังประตูให้กับทีมบนเวทีลีกสูงสุดในแดนผู้ดีถึง หก ประตูหากนับตั้งแต่การออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาโดยมีเพียงโดมินิก คัตเบิร์ตเลวินเท่านั้นที่ใช้ศีรษะในการจบสกอร์ได้มากกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์ คาดการณ์ความเป็นไปหลังจากนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่โจโกเมสกับโจเอลมาติปและฟามิโยจะได้สลับกันประสานงานร่วมกันในบทบาทเซนเตอร์แบ็กเมื่อผู้เล่นทั้งสามรายเป็นเพียงทรัพยากรในตำแหน่งดังกล่าวของทีมในชุดใหญ่ที่เหลืออยู่เท่านั้นในเวลานี้ เป็นที่น่าหนักใจแทน The Kop ไม่น้อยเมื่อทั้งโจโกเมสและโจเอลมาติปได้เคยแสดงให้เห็นถึงจุดบอดในเกมรับให้เห็นมาแล้วยามผีออกโดยเฉพาะกับในรายของโจโกเมสกับฝันร้ายที่ถูกอาร์เซนอลไล่ขยโยกเจ็ดประตูต่อสองที่วิลล่าพาร์คเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในระยะสั้นพวกเขาก็เพิ่งจะได้อลิสันเบเกอร์นายทวารหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมแต่เขาว่ายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเมืองกาวชาวบราซิเลียนจะสามารถลงเฝ้าเสาได้เมื่อไหร่ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงยิ่งขึ้นไปอีก ขณะที่หากมองไปในระยะยาวแม้คู่เซนเตอร์แบ็กที่ขาดเวอร์กิล ฟานไดค์ ที่จะทำให้แนวรับของหงส์แดงไม่แข็งแกร่งอย่างเคยแต่ไม่มีใครที่สามารถล่วงรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วผลกระทบจากการขาดหายไปของปราการหลังดัชแมนจะร้ายแรงถึงขนาดทำให้พวกเขาไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้หรือไม่ แต่เหล่าสาวก The Kop ก็ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วณเวลานี้เนื่องจากขาดเวอร์กิล ฟานไดค์ไปดราม่าเยอะเกิน เจอร์เก้นคล็อปรับบทอารมณ์พูดเรื่องสถิติ หนึ่งร้อย ประตูของซาลาห์ โมเมซาลาห์กองหน้าของสโมสรลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้เล่นคนที่ สิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถยิงได้ถึง หนึ่งร้อย ประตูหลังจากจบเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกในนัดเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์อย่างไรก็ตามแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาชื่นชมประตูของดาวยิงทีมชาติอียิปต์ในเกมนี้แต่เขาก็ได้กล่าวว่าตนไม่มีอารมณ์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนื่องจากเกิดดราม่ามากมายในเกมทั้งอาการบาดเจ็บของเวอร์กิล ฟานไดค์และติอาโก อัลคันตาร่ารวมถึงการถูกปฏิเสธประตูชัยในช่วงท้ายเกมจาก วี เอ อาร์ ผมหวังว่าคุณจะสามารถหาที่ที่คุณโน้ตเอาไว้ได้นะว่าผมพูดความยอดเยี่ยมของโมซาลาห์เอาไว้บ่อยขนาดไหนและทั้งหมดนั่นแหละคือสิ่งที่เขาเป็นมันยอดเยี่ยมมากประตูนั้นมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ใช่มันเป็นประตูที่สวยงามและสถิตินั้นก็เหลือเชื่อมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆแต่ผมเชื่อว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็คงไม่มีอารมณ์พูดถึงเรื่องนี้หรอกนะครับเจอร์เก้นคล็อปกล่าว จากประตูดังกล่าวนะครับของซาลาห์นอกจากจะทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ยิงครบหนึ่งร้อยประตูในการรับใช้สโมสรแล้วเจ้าตัวยังทำสถิติเป็นผู้เล่นที่ยิงครบหนึ่งร้อยประตูได้เร็วที่สุดอันดับที่สามโดยทำได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านัดเป็นรองเพียงแค่แจ็คพาร์กินสันหนึ่งร้อยห้าสิบสามนัดและโรเจอร์ฮันส์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นัดเท่านั้นนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบตุลาคมนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without.